โอ้ชุบปั๊บเรียบร้อย อยู่ไหมเดี๋ยวติดตามดูกันครับผม เป็นปลาอะไรนะครับ เยอะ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  โอ้โห มาแล้วโอ้โห กระมังนะครับปลากระมังใส่สวยๆเลยนะครับ เรียบร้อย ปลาอะไร ปลาอะไร มาแล้วน่าจะมีปลาติดนั่นไงนี่ตะเพียนตรงนี้สวย ใสสวยมากนะครับปลาตะเพียนนะคลองระพีพัฒน์ข้าวเหนียวนะครับนี่ง่ายๆนะครับพักผ่อนเอาบรรยากาศดีๆนะ แซ่บ นั่งตกปลาชิวๆประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานปลากันนะครับ ไปดูผลงานปลาทอดของเรานะครับว่าจะพ่อได้ทอดไหมนะครับ นี่นะครับ โอเคครับก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีครับผมวันนี้นะครับวันว่างๆนะครับกับบรรยากาศดีๆข้างคลองนะครับ กับเบ็ด7 ฟุต 4 คันนะครับมื่อนี้ก็มาพักผ่อนเอาบรรยากาศดีๆข้างคลองระพีพัฒน์นะครับ ก็มีเวลาไม่เยอะนะครับประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะ เสพความสุข กับธรรมชาติบรรยากาศดีๆนะก็จะมานั่งชิวๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ปลาไม่ได้ปลาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่า อันนี้ก็สุขใจนะสุขใจนะครับเดี๋ยว มาติดตามลุ้นนำกันครับว่า ข้างคลองระพีพัฒน์วันนี้นะครับกับ เวลาอีก3 ชั่วโมงนะครับที่มีอยู่นะเราจะมีผลงานกันหรือเปล่านะครับ ลุ้นนำกันครับผม น้ำค่อนข้างจะไหลนะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตะกั่วก่อนเดี๋ยวลงชุดนี้ อ่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ กับเบ็ด7 ฟุต4 คันนะครับ กับเวลาอีก3 ชั่วโมงนะนั่งพักผ่อนเอาบรรยากาศดีๆนะครับเดี๋ยวติดตามดูน้ำกันครับว่าจะมีตัวหรือว่ามีผลงานให้ได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ จัดไปครับ เอาละครับ ลงเบ็ดไปแป๊บหนึ่งนะคันนี้เหมือนมีอาการนะครับ เดี๋ยวดู นะครับ มีปลาดึงนะครับ แต้มแรกจะมาไหมนะครับลุ้นกันครับ โอ้ย หลุดไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ เอาไหม <laughs> โหลงไปแป๊บเดียวนะครับ ยังไม่ถึง5 นาทีเลยนะ โอ้โหแต่ว่าก็ ตวัดไม่ติดนะครับ เอา ก็ถือว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีนะ <laughs> เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ได้ปลาไม่ได้ปลาเราไม่ได้ซีเรียสเด้อ เพียงแต่ว่าเราก็มาพักผ่อนชิวๆนะครับเอาบรรยากาศดีๆนะครับ อ่ะเอาติดตามดูน้ำกันครับผม มันจะมีปลาน้อยต่อ เอาเรามาดูก่อนนะครับ อ้าวมาแล้วตะเพียนแต้มแรกโอ้โหน้อยจริงๆ <laughs> แต้มแรกครับผม ตัวน้อยหนึ่ง เพียนหางแดง ปล่อยก่อนนะครับ ตัวน้อย อยู่ไหม เดี๋ยวติดตามดูกันครับผม เป็นปลาอะไรนะครับ ตะเพียนไซส์สวยๆครับ ตัวนี้สวยนะ ตัวนี้เดี๋ยวเก็บแต้มนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าไซส์สวยเลยนะ ตะเพียนนะครับ แหม ตะเพียนคลองระพีพัฒน์ แจ๋วครับ สวยงาม จัดไป เต็มกำเลยนะครับ เพียน ตะเพียน โอ้โห มาแล้ว โอ้โห กะมังนะครับ ปลากะมังไซส์สวยๆเลยนะครับ อีกหนึ่งแต้มนะครับ แจ๋วเลยครับ คลองระพีพัฒน์ครับผม เก็บแต้ม กินเบามากนะครับ ปลาตัวนี้ ก็ไซส์สวยเลยนะ แจ๋ว แล้วครับ คันนี้มาอีกแล้ว ดึงสับ อยู่ไหมครับ อยู่ อยู่ครับ ไม่รู้จะเป็นปลาอะไร โอ้ ตะเพียนมาอีกแล้วครับ อ้าว หัวนี่กะมัง กะมังคลองระพีพัฒน์ ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ แต้มอันนี้เก็บนะครับ เก็บแต้ม นะถือว่าไซส์สวย เอาอันนี้ก็กิน อันนี้เหมือนมีอาการนะครับเข้ามีอาการเดี๋ยวแป๊บนึง นะ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวเอาคันนี้ขึ้นมาดูก่อน อยู่ไหมโอ้อยู่ อันนี้ปลา อยู่ไหมเนี่ย อยู่ครับอยู่อันนี้ปลา อันนี้ก็ตะเพียนไซส์สวยนะครับตะเพียนไซส์สวยเหมือนกันนะ2 แต้มติดนะครับช็อตนี้ อันนี้ก็เก็บแต้มนะครับ เอ้า อันนี้มันมีอาการนะ เห็นไหม มีอาการไหมอยู่ไหมเดี๋ยว ดึงนะเมื่อกี้นะครับผมดึงนะ ไม่อยู่ไหม กิน3คันติดเลยนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อเลยนี่1 2 3คันที่4กำลังรุ่นอยู่นะครับ โอเคน่าจะหลุดไปแล้วนะครับเอาเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อชุดนี้ก่อนครับ ถึงเวลากินข้าวแซ่บๆน้ำกันนะครับผมเอามานี่ส้มตำ เด็ดๆแซ่บๆนะครับ ไก่ย่าง ปล่อยเลยนะเผ็ดนะปล่อยเลยนะ ข้าวเหนียวนะครับนี่ง่ายๆนะครับพักผ่อนเอาบรรยากาศดีๆนะ แซ่บ ขอปิ้งไก่ เด็ดๆตอนนี้เหมือนปลากินเนาะ เท่านี้ก็สุขใจนะครับ ไม่ต้องอย่างมากมายนะ ปล่อยไปก่อน เพราะว่าคนกำลังแซบอยู่นะครับ ส้มตำรสเด็ดนะครับ ครับไก่ย่าง อร่อย ครับ ครับเดียวข้าวเหนียวหมดหนึ่งห่อพอดี ส้มตำไก่ย่าง เข้ากันดีมากนะ ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง เด็ดมากๆ ขออนุญาตกินข้าว กับบรรยากาศริมคลองไปเรื่อยๆนะครับกำลังแซ่บเลย แซ่บ เมื่อกี้ นั่งกินข้าว <laughs> นั่งกินข้าว แล้วปลามันก็ดึงหลายหลายขั้นอยู่นะแต่ผมก็ไม่ได้ตวัดนะเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อนะครับ เอาคันไหนก่อนมาเปลี่ยนเหยื่อคันนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาเปลี่ยนเหยื่อทุกคันเลยนะ มาแล้วน่าจะมีปลาติดนั่นไงนี่ตะเพียนตรงนี้สวย ไซส์สวยมากนะครับปลาตะเพียนนะคลองระพีพัฒน์นะครับ เด็ดเลยนี่ยกไปใหญ่นะ ยกไซส์ดีเลยนะครับ เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บแต้มก่อน ข้างเราอยู่ที่ไหน โอ้ถือว่าไซส์โอเคเลยนะไซส์ใหญ่เลยนะ สวยๆสวยๆนะครับ เปลี่ยนนะ เปลี่ยนเหยื่อทุกคันเลยนะ คันแรกนะครับมี1แต้มนะครับ ดูคันนี้อีก มาโอ้คันนี้ไม่น่ามี คันนี้ไม่น่าอยู่ โอ้คันนี้เหมือน ตึงๆนะเหมือนจะมีตัวนะครับเหมือนจะมีตัวนะ โอ้มาครับมา เรื่องนี้ปลาอะไรนะ กระมังครับกระมังนะครับ เดี๋ยวเลยนะครับมา3คัน2แต้มแล้วนะเดี๋ยวลุ้นคันนี้อีก อันนี้ไม่ติดนะครับไม่อยู่ละ โอเค เดี๋ยวจะไล่เปลี่ยนเหยื่อนะครับแล้วก็ลุ้นกันไปเหลือเวลาอีก2 ชั่วโมงไม่ถึง2 ชั่วโมงกว่าๆโอเค จัดไปครับ ปลาอะไร นี่จะเป็นช็อกเกอร์หรือเปล่า น่าจะใช่ โอ้ปลามัน อ๋อมันเกี่ยว มานะครับ โอ้นี่มันเกี่ยวมาแบบนี้เลยนะ ปลากระมังนะครับไซส์สวยนะครับผมเพิ่มอีก1แต้มจัดไป ปลากระมังนะครับไซส์สวยอยู่นะ เหยี โอเคครับผมก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ของคลิปวิดีโอนี้แล้วนะ ก็ถือว่าวันดีๆนะครับ หยุดจากงานประจำนะครับแล้วก็มาพักผ่อน ตกปลานั่งชิวๆนะครับบรรยากาศริมคลองนะครับ กินข้าว เอาบรรยากาศดีๆนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้หวังว่าจะได้ปลามากมายอะไรนะครับ ก็มีบ้างนะครับได้ปลามากได้ปลาเยอะไม่ได้ปลาบ้างก็มีนะแต่ทริปนี้ก็ถือว่า ได้ทอดนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ประมาณจะ3 ชั่วโมงแล้วนะครับนั่งมาก็ประมาณจะ3 ชั่วโมงแล้วเพราะว่ามาประมาณเที่ยงนะครับมาประมาณเที่ยงลงเดี๋ยวประมาณเที่ยงกว่าๆนะ ก็ได้ ถ่ายวิดีโอไว้นะครับเก็บไว้ดูนะครับเก็บไว้ดูเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเค เพราะว่าเราก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายอยู่แล้วกับการตกปลาเนาะเพียงแต่ว่าคือเราได้มาออกนั่งพักผ่อนเอาบรรยากาศดีๆนะครับแล้วก็ มองธรรมชาติเนี่ยมันก็สุขใจนะครับมันก็สุขใจแล้วนะ สุดท้ายนี่ผมก็ ขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีนะครับและขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมจนมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้นะครับขอบพระคุณหลายๆครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับกับบรรยากาศสายคลองที่ไหนนะครับ เราติดตาม นำกันครับ ขอบพระคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ ถึงเวลาเก็บอุปกรณ์กลับแล้วนะครับกับบรรยากาศดีๆริมคลองในวันหยุดพักผ่อนนะ นั่งตกปลาชิวๆประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานปลากันนะครับ ไปดูผลงานปลาทอดของเรานะครับว่าจะพ่อได้ทอดไหมนะครับ นี่นะครับ นี่ครับผลงานปลาทอดของเรานะครับ ตะเพียนใส่สวยๆนะ หายไปนี่ โอเคจัดว่าเด็ดแจ๋วครับ